ทีใส่ไอ้นู่นใส่ไอ้นี่เราก็ไม่แน่ใจว่าทำบางคนเขาก็ทำเพื่อโปรโมทอย่างอื่นหรือก็ทำเข้ามาเล่นๆนะไม่รู้ว่าทำจริงไหมเวลานั้นก็จะเข้าไปคอมเมนต์เข้าอะไรอยู่เห็นนะถ้าสวนกันหนูเปิดร้านเป็นเวลาเหรอที่กระบี่ อย่างนี้ก็ขายขนมด้วยสิใช่ไหม ขายขาเจ็บแขนเขาบอกว่าถามว่าไอ้แผ่นความร้อนเนี่ยที่ใช้ไฟฟ้าเหมือนคลื่นไฟฟ้าใส่กับแผ่นผ้าเปียกๆชื้นตัวนำมันจะ ไอ้สิ่งที่เราดิ้นรนมาทั้งชีวิตอย่างเงี้ยมันก็เห็นก็ซ้ำๆมันก็เบื่อ จะให้ไปทำ <coughs> ไอ้เป็นไอ้นี่ตัวเองเราไปวิ่งแล้วทีนี้เส้นเข้าเข่าเสร็จ ก็ไปจะได้ไลฟ์สด โหยังไม่ละลายเลย ลังอีกนิดนึง อีกนิดตัวจังหวัดก็โอ้ย มัน รถมันติดน้ำมันท่วมไม่ค่อยอยากจะอยู่เท่าไหร่แต่ว่าออกมาอำเภอ ไอ้สิ่งที่เราดิ้นรนมาทั้งชีวิตอย่างเงี้ยมันก็เห็นก็ซ้ำๆมันก็เบื่อ จะให้ไปทำกลางคืนโอ้ยมันยังไม่ทำดีกว่าทำแล้วเดี๋ยวมันผัดมันอยู่ในบ้านแล้วมันกินไอ้เนี่ยก็เลยตำพริกแกงไว้พวกที่ถึงทุกคนเลยเพื่อนเนี่ยที่เวลายิ่งเห็นรูปเห็นภาพเห็นอะไรนะที่เราเคยไปเที่ยวไปกินไปนอนไป เข้าตัวจังหวัดก็โอ้ย มัน รถมันติดน้ำมันท่วมไม่ค่อยอยากจะอยู่เท่าไหร่แต่ว่าออกมาอำเภอ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยบ้าน ก็ ซื้อแต่ที่ไว้ถมไว้แต่ที่ตัวนี้สวย ที่สวยทำ ของโบอ่ะ ของพี่แต่ก่อนก็ขาย แต่เห็นเยอะว่าไม่เห็นไอ้นี่เลย แต่ครูที่สารศาสตร์ก็เขากระจัดกระจายกันไปเยอะแล้วนะคนเก่าๆคนละจังหวัด โอ้กำลังทานอยู่สบายเลยนี่ ลูกค้าไม่เยอะใช่ไหมตอนนี้หนูเปิดร้านอยู่เหรอ ทั้งเปิดร้านทั้งขายแล้ว คุณเตรียมเพชรก็ไปแล้ว ไอ้ ฟลามิงโก้ดีฟลามิงโก้ ไม่รู้เสียงดังหรือเปล่านะเสียงมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แล้วหนูได้ทำไปเปิดเพจกันเยอะเลยเอ๊ะเราก็เคยทำเพจไว้แต่เรายังไม่ เปิดหรือยังไม่ได้เราเปิดไว้แล้วแต่ ชื่อว่ากล้วยๆแต่ก็ยังไม่ได้สมัครแต่เนี้ย แจ๋วก็จะมาอยู่หลังบ้านนี่แหละค่ะ ไม่ทำอะไรหรอก ทำแต่งานบ้าน ทุกวันนี้งานบ้านก็เหมือนกับว่ากลายเป็นคนได้เรื่อง กฎข้อห้ามต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คอยดูวันที่6ตุลา บอกว่า6ตุลาฝนมา ฝนมาทำไงดี จะไปอยู่ที่มาอยู่ตรงนี้แล้ว ทีนี้พ่อแฟนเขาให้ที่อยู่ที่ปราจีน เขากลัวลูกเขาไม่ไปอยู่นู่นเนาะ ของเรา30กว่าปีน้องพี่สอนมาเนาะ ของโบกี่ปี มันอิ่มตัวจริงๆแหละ มันเหมือนกับว่าอย่างโบเนี่ยโอ้ยมีแนวทางออกมาได้แล้ว หลายคนเขาก็ออกไม่ไหว อย่าพึ่งดีกว่า เดี๋ยวมันจะแสบคอ ไปไหนกันหมดเนาะเพื่อนๆนะ พัก เดี๋ยวว่า ก็ไลน์คุยกันอยู่ คุยอยู่ทางเฟซทางอะไรกันอยู่ หายหน้าหายตากันไปเยอะ แล้วชีวิตแต่ละคนนะ ต่างคนก็ต่าง นั่นก็จะไปไลฟ์อีกช่องนึง ไม่ได้เตรียมตัวว่าจะคุยอะไร กลับมารีบๆ ห่วงตากผ้า ห่วงตากไอ้นู่นไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้อย่างไม่รู้พี่จำไม่ได้นะ ที่พี่ย้ายมาจากสารศาสตร์เลยลาออกเนี่ย พี่มาอยู่นี่เลยหลังนี้ ทีนี้ว่าอยู่เสร็จแล้วจะดูแลตัวเองออกไปวิ่งมั่งกับน้องมั่งไปวิ่งอะไร ไปวิ่งแบบ10กิโล10กิโลกว่าอย่างนี้ไปวิ่งสาม นั่นก็จะไปไลฟ์อีกช่องนึง ทำอะไรเลย อีกช่องก็ยังไม่ได้ไลฟ์ อีกช่องนึงเดี๋ยวจะไปไลฟ์อยู่ว่าจะไลฟ์อะไร เดี๋ยวให้ เลยเที่ยงเลยอันนี้ไปก่อน คนกำลังพัก ไขมันเลวมีอะไรมั่ง แต่ที่นี่ใช้น้ำมันก็ใช้แต่น้ำมันมะพร้าว ทอดอาหาร ผัดอาหาร ทอดอาหาร เอาที่มันดีๆกับสุขภาพหน่อยนะ แก่แล้ว ฝนก็ชอบนะ ชอบฝน แต่อยู่ที่นี่ยังไงก็ไม่รู้ อยากจะให้มันเป็นฤดูหนาวแล้ว ไม่ได้เป็นอะไรโบ พี่ไปวิ่งไง พี่ไปวิ่งแล้วไปจ็อกกิ้งไปออกกำลังกายอยู่สนาม เสร็จแล้วเส้น ก็ไลน์คุยกันอยู่ คุยอยู่ทางเฟซทางอะไรกันอยู่ หายหน้าหายตากันไปเยอะ แล้วชีวิตแต่ละคนนะ ต่างคนก็ต่าง ขายดิบขายดี ลูกค้าเยอะๆ สวัสดีค่ะ <coughs> เจ็บคอไม่หายสักที <coughs> มาเด้อ มาเป็นเพื่อนยายพิษหน่อย ยายพิษกลัวผีหลอก คนมาทางนี้ทำสตอ น้ำพริกแกงตำเองสตอซื้อเป็นถุงเป็นถุง เดี๋ยวจะได้นี่ริวด้วยไหมหนู พี่เห็นบางทีหนูก็ลงมันมีริวอยู่บนหัวอย่างเงี้ย หรือทำเล่นๆสนุกสนุกไปกันเนี่ยมันไม่ตกอ่ะลมเย็นนะรู้สึกจะลมหนาวมาแล้วมั้ง ใช่ไหมทางนู้นลมเย็นไหม ที่นี่ลมเย็นเย็นมากไขมันเลวมีอะไรมั่งแต่ที่นี่ใช้น้ำมันก็ใช้แต่น้ำมันมะพร้าวทอดอาหารผัดอาหารทอดอาหาร เอาที่มันดีๆกับสุขภาพหน่อยนะแก่แล้วไม่ได้เสียตังค์ไม่ได้อะไรเนาะเราจ่ายตรงอยู่แล้ว เราก็ไปทำบางทีถ้าปวดเมื่อยตรงไหนหน่อยบางทีก็เข้าห้อง ตอนที่แรก อยากจะขายของพี่ก็ไม่ได้ขายหรอกแฟนไม่ให้ขายไม่ต้องไปขายหรอก เคยเพราะว่าเคยขายตอนอยู่กรุงเทพพี่ก็เคยขายเนาะตอนที่พี่สอนชีวิตอยู่แต่กับโรงเรียนโรงเรียนอย่างเงี้ยอยู่ขอนแก่นใช่ใช่พี่อยู่ขอนแก่นแต่อยู่อำเภอกระนวนอำเภอกระนวนที่จะมาทาง ได้เรื่อง กฎข้อห้ามต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คอยดูวันที่6 ตุลา บอกว่า6 ตุลาได้นะคะคุณเทียมเพชรอยู่บ้านเหรอ เทียมเพชรอยู่บ้านเหรอคะ ไม่ดูหลานบอกหรือหลานไปโรงเรียนแล้วเรียนมาเดินผ่านมาเชิญได้เลยค่ะ มาดูมาเยี่ยม เข้ามาพูดคุยได้นะคะจะไปหรือเปล่าเพราะว่าเคยแชร์แล้วมันไป จากเพจมานี่จะจากนี่จะ ไม่ได้สังเกตว่ามีไหม ก็ไม่เป็นไรหรอกค่อยๆก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยบ้าน ก็ ซื้อแต่ที่ไว้ถมไว้แต่ที่ตัวนี้สวย ที่สวยทำลูกสาวสองคนก็ ฝาแฝดเนาะ โตแล้วนี่ เห็นโตแล้วจบหรือยังจ๊ะ จบ เขาก็ให้ที่เขาถมทางเข้าให้ตรงนี้ตรงนี้นะพี่ก็ว่าจะไปอยู่ไงพี่ลาออกจากพี่มาอยู่โรงเรียนนี้ได้5-6 ปี พี่ก็เลยจะไปอยู่นู่นพี่ก็เลยย้ายไปได้กางเกงดีๆแกบอกว่าปะปนเหมือนไทยบ้านไปอย่างเงี้ย ว่ามันอยู่สืบเนาะ อากาศดีมากฝนไม่ตกที่นี่ก็เหมือน เราก็โอ้ฉันไม่ไปนะฉันจะอยู่นี่แล้วนะบอกตัดสินใจเลยมันลังเลไงลังเลแต่แรกไม่งั้นก็ได้บ้านกันขยิงขยิงออกมาเหมือนเส้นพลิกเข้าไปในเข่าไปนวดยังไงก็ คือผ่อนคลายเฉยๆเหมือนกับ เหมือนมันอักเสบเครื่องซักผ้าให้ เอาเครื่องซักผ้าให้บอกเอาเก็บน้ำสุดท้ายไว้เสร็จแล้วก็ห่วงกางเกงยีนนี่แหละจ้ะก็เลยมาหลังบ้านวนไปไม่เจอมั่งไม่เจอมั่งเป็นจุดเช็คอินค่ะนักท่องเที่ยวเข้ามาตลอดว่าแล้ว ได้ทำเลดีๆนะถึงนี่ครั้งที่สาม ไม่หาย อันนี้คุยกันก่อนเนาะจ้ะ อันไม่หายบัดทีนี้ก็เลยไป ซื้อโจ๊กจะไม่ใช่ข้าวต้ม โจ๊กร้อนๆมาอุ่นร้อนๆแล้วก็ซดนี่คล่องคอขึ้นลื่นคอขึ้นเยอะ ว่ามันจะหาย จังหวัดอุดรน่ะที่จะไปทางอุดรน่ะมันจะเข้ามาทางน้ำพอง ใกล้ๆกับน้ำพอง ไม่ได้ดูอยู่ในตัวจังหวัด เคยล่าสุดตอนที่มาอยู่นี่ได้ 5-6 ปี พี่สอนอยู่พี่ก็ลาออก